จังหวัดหนองบัวลำพูขอเชิญพี่น้องชาวหนองบัวลำพูและนักท่องเที่ยวทุกท่านร่วมภาคภูมิใจในวาระเฉลิมฉลองวันสถาปนาจังหวัดหนองบัวลำภูครบรอบ 32 ปี ระหว่างวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึง 1 ธันวาคม 2568 ณ สนามสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดหนองบัวลำพู 30 พฤศจิกายน ภาคกลางวันพบกับการแข่งขันกลองยาวอีสาน ชมชิมช็อปผลิตภัณฑ์จากชุมชน และภาคค่ำร่วมพิธีสวดพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพร้อมพิธีมหาพุทธาภิเษกโดยหลวงปู่บุญมีธรรมรโต 1 ธันวาคม ภาคเช้า พิธีบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองและพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ 33 รูปชมการแสดงหมอลำกลอนพื้นบ้านอีสานพร้อมวงดนตรีลูกทุ่งเต็มวงภาคบ่ายร่วมพิธีสู่ขวัญบ้านสู่ขวัญเมืองและพิธีรำบวงสรวงณศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพบกับความอลังการของนางรำ 3,200 คนร่วมรำบวงสรวงฉลองครบรอบ 32 ปีแห่งการก่อตั้งจังหวัดหนองบัวลำภูมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความภาคภูมิใจมาร่วมฉลองความเป็นชาวเมืองลุ่มภู 30 พฤศจิกายนถึง 1 ธันวาคมนี้ที่สนามสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดหนองบัวลำภู